เดิมทีนะฮะ การจราจรส่วนมากจะไปใช้สะพานปิ่นเกล้านะฮะแล้วพอดีมันก็เกิดความแออัดขึ้นมา พอสะพานนี้เสร็จก็สามารถที่จะช่วยระบายรถจากสะพานปิ่นเกล้ามาที่นี่ได้ก็พอสมควรครับ เพราะแต่ก่อนเนี้ย เดิมๆแล้ว ก็เป็นทางเป็นสวนเป็นอะไรการการไปมาก็ก็ไม่สะดวกเท่าไหร่ พอมีสะพานขึ้นมามีทางรถมามันก็สะดวกขึ้นครับ แล้วก็ชุมชนก็ได้รับผลประโยชน์จากสะพานนี้ไปด้วย
ผมคนเกิดที่นี่โดยตรง ที่อยู่ชุมชนบ้านปูนอยู่ใต้สะพานพระรามแปดเป็นคนขับวินอยู่ที่นี่ ยี่สิบ กว่าปี ตั้งแต่สะพานยังไม่มี ช่วงที่ยังไม่มีสะพานมันจะติดขัดไปหมด คือว่าแต่ละซอยมันจะมีถนนอยู่เส้นเดียว คือวิ่งเข้าลงเล่าสู่รามปยิขันจะวิ่งอยู่เส้นเดียว ทำให้รถติดยิ่งตอนเช้าเด็กโรงเรียนไปโรงเรียนก็จะต้องเบียดเสียดกันออก เพราะว่าถนนเป็นเลนเดียว แต่พอ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระองค์ท่านทรงสร้างสะพานแห่งนี้ขึ้นมา คือมองเห็นแล้วว่าถ้าไม่สร้างนี่ถนน และรถเนี่ยจะติดมากพอสมควร
โหโครงการนี้ผมชอบมากเลย ผมใช้เส้นทางนี้ทำมาหากินทั้งวันนะครับ ผมจะถามลูกค้าเลยฮะทุกรายนะครับ ลูกค้าทุกรายจะพูดเลยว่า ข้ามพระรามแปดดีกว่า ส่วนใหญ่เลยนะครับร้อยทั้งร้อยเนี่ยมีทั้งยี่สิบคนนอกนั้นแปดสิบคนบอกข้ามพระรามแปดหมด
นักเรียนเนี่ยอยู่ในโรงเรียนก็ถือว่าเป็นสังคมเล็กๆนะคะ มาจากครอบครัวก่อนแล้วก็มาในโรงเรียน เราก็จำลองสถานการณ์จากในสังคมตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะหล่อหลอมให้เขาเป็นต่อไปเขาต้องเป็นประชาชนที่ดีในประเทศชาติ ซึ่งเป็นสังคมใหญ่ เขาก็จะสามารถมีชีวิตอยู่ได้ แล้วก็เจริญรอยตามจากโครงการพระราชดำรินี้
เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย
พูดแล้วอาจจะ น้ำตาซึมเลยก็สำหรับพระองค์ไม่ทราบว่าจะกล่าวคำไหนดีเลยนะคะว่ารู้สึก ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ มาตั้งแต่เล็กจนกระทั่งปัจจุบันนี้นะคะอายุมากแล้วเนี่ยก็ยัง เห็นพระองค์ ตรากตรำเห็นพระองค์ทรงนึกถึงแต่ประชาชนและก็ประเทศชาตินะคะสิ่งที่อยากจะพูดก็คือ ขออาราธนาคุณพระศรีพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกอะค่ะได้โปรด อภิบาลพระองค์ให้ทรงพระเกษมสำราญให้พระองค์ ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนานให้พระองค์ทรงแข็งแรง เป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยตลอดไปค่ะ
ในหลวงท่านสุดยอดเลยนะเนี่ย ขนาดท่านอยู่แต่นั่นท่านยังรู้เลยว่าสะพานตรงนี้มันทำให้ระบายรถได้เยอะ
ในหลวงมีส่วนช่วยอย่างมากคือว่า ตั้งแต่เกิดมาในชีวิตเนี่ยผมก็เห็นพระองค์ท่านเนี่ยคือ เข้าใจประชาชนว่าประชาชนต้องการอะไรประชาชนต้องการแบบไหนใช่ไหมแล้วพระองค์ทำไม่ใช่เพียงแค่เพื่อสำเร็จ ในการสร้างสะพานเท่านั้นแต่ชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณ รอบๆสะพานทั้งหลายก็ยังมีแหล่งที่ทำมาหากินยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่กระจรกระจายทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นมาอีก คือผมรักในหลวงอย่างมาก รักมากๆอ่า คือรักมากที่สุดคือยอมยอมตายแทบพระบาทของพระองค์ได้ถ้า สามารถพลีพลีกายได้ก็ จะขอพลีกาย ให้แด่พระองค์ กษัตริย์เพียงพระองค์เดียวในโลกนี้